นาทีที่ หกสิบแปด นี่เชลซีก็มีการขยับเหมือนกัน เอาเนโต้ออก กานาโซ่เข้า ก็ได้ลงนาทีที่ หกสิบแปด นะ เกมล่าสุดเนี่ย ที่กานาโซ่ลงล่าสุดนั้น ลงนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะนาทีที่ หกสิบแปด หน่อย กานาโซ่ลงมานะครับ เปลี่ยนพร้อมกันกับ อ่าลิเจม ออกแล้วก็เป็นของซานโตสลงมาแทนลิสเจมณตอนนั้นเลยนะฮะ ในนาทีที่ ห้าสิบแปดเหมือนกันลงมาพร้อมกันนะหลังจากนั้นเชลซีก็คุมเกมนะ พยายามที่จะกลับมาเข้าสู่เกมในรวดเร็ว แล้วก็มันเป็นเกมของบาเยิร์นมิวนิกแหละ เพราะว่าทำไมถึงทำไมถึงเล่นแบบนี้ในช่วงท้ายเกมใช่ไหม จริงๆบาเยิร์นมันก็ผ่อนเกมไปด้วย เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนในกองกลางลงมา เปลี่ยนหลังลงมาสองตัวเขาก็เขาพอใจในในสกอร์นี้ถูกต้องไหมล่ะ เชลซีก็จะเน้นหน่อยใช่ไหมผ่านไปนาทีที่ แปดสิบเอ็ดละนะฟาร์นันเดสออก แล้วก็เจ้าหนูเอสเตวาลงมาทางด้านเชลซีก็เปลี่ยนมาอีกนะก็เปลี่ยนลงเลย แล้วก็เล่นด้านซ้ายสวยงาม เป็นไง ลงเล่นก็หวือหวาดีนะ มา มันช่วงหนึ่งที่โคพาเมอร์ยิงได้นะ ช่วงท้ายๆหน่อย แล้วก็โดนลิบประตูขึ้นไป แต่ก็น่าเสียดาย เออ ก็จบเกมไปครับ สามประตูต่อหนึ่ง